<laughs> สวัสดีปีใหม่ พี่ณวัฒน์ อิสระไกรศีลเจ้าพ่อนางงาม มิตรแกน ยังรักอยู่นะ ฉันอายุมากกว่าเธอนะ แต่ฉันยอมยกมือไหว้เธอนะ ที่ยกมือไหว้เธอเนี่ย ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะว่าฉันเห็นว่าเธอเนี่ย เป็นคนที่ทำเวทีมิตรแกนแล้วทำให้ผู้หญิง สวยๆทั้งหมดมีความหวัง แล้วก็บรรลุความสำเร็จในชีวิตคือสิ่งที่ฉันยกย่องเธอและฉันก็ตั้งตำแหน่งให้เธอคือเจ้าพ่อนางงามมาจากที่ฉันพูด ยกมือนี่ ไหว้กราบขอโทษเพราะว่า เธอเป็นคนให้โอกาสผู้หญิงสวยทั้งหมด ในโลกนี้ได้มีเวที แสดงความสามารถได้ปั้นคน ให้มีอนาคต อันนี้คือ ฉันยอม ถึงแม้จะมีพวกกระเทยลูกเพจมาเสี้ยมมาด่ามาอะไร แต่ว่ามันจะปีใหม่แล้ว ปีนี้ฉันก็64แล้วนะ ฉันก็ไม่อยากจะเส้นเลือดสมองแตกตายกลายเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ฉันน่ะรักพี่ณวัฒน์ไม่เคยที่จะ ไปทำคิดไม่ดีมีร้ายแต่ว่ามันมาจากอีพวกลูกเพจที่มันปั่น กับพวกสื่อบางสื่อที่เขาไม่ถูกกับพี่ณวัฒน์แล้วเขาก็ ขโมยคลิปฉันพวก TikTok YouTube นะขโมยของฉันหมดเลย เพราะฉันไม่มี ฉันไม่ได้ไปโพสต์แค่ในข่าวโหดไลฟ์สดกูก็เหนื่อยชิบหายแล้วเนี่ย ฉัน64แล้วรอวันตายอย่างเดียวแล้ว กินข้าวเสร็จยังเหนื่อยเลยนี่นั่งขายของก็นั่งหลับอยู่นี่ทั้งวันเลย ลูกฉันเต๋าทีวีภูก็ จัดรายการก็พูดถึงแม่เบาๆหน่อยแม่เบาๆหน่อย เต๋าทีวีภูเขาก็ลำบากใจ เขาก็รักฉันเหมือนแม่บุญธรรมคนหนึ่ง ฉันก็รักเขาเหมือนลูกบุญธรรมเพียงแต่ไม่ได้จดทะเบียนเท่านั้นเอง เต๋าเขาก็รักพี่ณวัฒน์มาก เพราะฉะนั้น ฉันอยากให้พี่ณวัฒน์มีความสุขตัวฉันด้วยมีความสุขเพราะฉันแก่แล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วจะปีใหม่แล้วจะได้มีความสุข สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ช่างมันทิ้งแม่งไปให้หมด เริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันรักนะ และฉันก็ชื่นชมคุณ ฉายาเจ้าพ่อนางงามก็เป็นฉันนี่แหละตั้งให้คุณ จนคนทุกคนเรียกคุณว่าเจ้าพ่อนางงาม แล้วก็สิ่งที่ฉัน ออกมาพูดวันนี้ คุณเพชรพันปีพี่โอ๊ต เขาส่งไลน์มาหาฉันเมื่อคืนตอนตีหนึ่งนะ ฉันคนแก่กลางคืนนอนไม่หลับ เขาก็บอกแม่ขา หนูรู้ว่าแม่รักพี่ณวัฒน์นะคะ แม่พูดถึงพี่ณวัฒน์ให้หนูฟังพูดแต่ว่าพี่ณวัฒน์เป็นคนเก่งเป็นคนอัจฉริยะ ทำไมแม่ไลฟ์สดแม่ไม่พูดดีๆกับพี่ณวัฒน์คะ ก็จะบอกว่าเวลาไลฟ์สด มันก็จะมีพวกเป่ง โรคจิตชอบมาคอมเมนต์ด่าฉันมาปั่นฉันเพื่อที่จะเอาคลิปไปลง TikTok เพื่อสร้างกระแส เพราะฉะนั้นแม่ก็เลยคิดไปคิดมาโอ๊ยเราอยากไปเป็นเครื่องมือ ของไอ้พวกติ่งพวกนี้เลย เพราะมันทำให้เราเครียดเส้นเลือดสมองจะแตก เมื่อวานนี้ก็ร้องไห้ น้ำตาไหล ให้กับกรรชัยกำเนิดพลอยคนที่ฉันยกย่องว่าเป็นเจ้าพ่อมาเฟียขาว วันนี้ฉันมาคิดสละตะละไม่อยากให้ลูกเต๋าเสียใจ ไม่อยากให้คุณเพชรพันปีเสียใจ ฉันขอโทษ ฉันยังรักคุณเสมอ เพียงแต่ที่ฉันต้องออกมาพูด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  พูดเพื่อให้คุณเข้าใจ ว่าสิ่งที่คุณคิดมันไม่ใช่ สิ่งที่คุณคิดทั้งหมดมันไม่ใช่ ฉันยังรักและศรัทธาคุณเสมอ ฉันได้ออกมาพูดอธิบายให้เข้าใจคุณจะได้รับรู้ว่าอ๋อสิ่งที่คุณคิดน่ะมันไม่ใช่เลย และสิ่งที่อีพวกลูกเพจพวกเกรียนคีย์บอร์ดไปปั่นมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่มีสื่อบางสำนักเอาคลิปฉันไปตัดต่อไปใส่หน้าคุณไปใส่นางงามของคุณหรือพวก TikTok ขโมย YouTube ขโมยอะไรไป เป็นเรื่องของเขาเพราะฉันทำไม่เป็นตัดต่อไม่เป็นทำแบนเนอร์ยังไม่เป็นเลย เป็นคนแก่64ใช้มือถือไม่เป็น ใช้ได้แค่ไลฟ์สดใน Facebook ไลฟ์สดใน TikTok เล่น TikTok เล่น Facebook เล่น YouTube ให้ตัวเองไม่เหงาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์ ฉันยังศรัทธาตัวคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง สมัยที่คุณ ป่วยนอนอยู่ในโรงพยาบาลฉันก็บอกเลยว่าจนกระทั่งคุณมาจัดประกวด เวที เมื่อเดือนเมษา ฉันก็ยังยกย่องออกสื่อเลยว่าคนนี้สมควรเป็นรัฐมนตรีการท่องเที่ยว คุณกลับไปดูแล้วคุณเปิดใจให้กว้างอย่าไปฟังอีพวกที่คอมเมนต์ อีพวกติ่งกระเทยที่มันยุไอ้คนกัดกันปั่นเพื่อ ให้มันมีกระแสแล้วเอาไปลง TikTok ไปลง YouTube เพื่อเรียกเรตติ้ง ทั้งหมดที่อยู่ใน YouTube ใน TikTok หรือว่าของสื่อบางสื่อ เขาเอาไปตัดต่อไปทำเองเพราะฉันทำไม่เป็นฉันไม่มีทีมงาน ทำใจให้กว้าง ฉันขออวยพรให้คุณณวัฒน์อิสระไกรศีล คุณจะต้องเป็นเจ้าพ่อนางงาม ปีหน้าคุณจะรวยเป็นแสนล้าน หุ้นในบริษัทตลาดหลักทรัพย์ของคุณจะพุ่งกระฉูด จะมีคนไปแย่งซื้อหุ้นของคุณ สวัสดีปีใหม่